ไปดูเหตุระทึกใจกลางเมืองชุมพรเลยค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงพาเด็กชายวัย5 ขวบมาในรถกระบะคันนี้แล้วด้านหน้ามีผู้ชายเกาะอยู่หน้ากระโปรงแบบนั้นนะคะเฮ้ยอันตรายมากๆนี่ขับลากไปประมาณเกือบ100 กิโลเมตรเลยนะคะ
เกาะอยู่อย่างนั้นนะ
เกาะอย่างนั้นทำให้นึกถึงอะไรนะเสียชัดสายเปย์ใช่ไหมแต่คราวนี้น่าประมาทหวาดเสียวกว่านะคะ เรื่องราวเป็นไปเป็นมายังไงช่วงหน้าเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยค่ะ
บริษัทเมดิสกรุ๊ปจำกัดตอกย้ำภาพลักษณ์หนึ่งในผู้นำด้าน Biolongevity Technology จัดงานเสวนา Biolongevity ชีวิตยืนยาว 120 ปีที่เป็นจริงได้ เพื่อแบ่งปันองค์ความรู้ด้านสเต็มเซลล์ในการฟื้นฟูสภาวะความเสื่อมของร่างกาย พร้อมเปิดตัวภาพยนตร์ไวรัลชุดใหม่เลือกพรุ่งนี้ที่ดีกว่า การมีสุขภาพดีและชีวิตที่ยืนยาวที่ทุกคนเลือกได้
การใช้สเต็มเซลล์เพื่อซ่อมแซมให้ร่างกายของเราอวัยวะต่างๆของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อซ่อมแซมภาวะความเสื่อมโทรมของร่างกายแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปครับผม